วันนี้เชฟจะมาสอนทำอาหารญี่ปุ่นนะครับสไตล์โอมากาเสะแบบง่ายๆเลยนะฮะทางบ้านลองเอาไปทำตามกันได้นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มแล่ปลากันเลยนะฮะอาหารญี่ปุ่นสไตล์โอมากาเสะเนี่ยหลักๆก็คือก็จะมีวาซาบินะครับที่เขาจะทานคู่กันกับซูชินะข้าวเนี่ยเราก็จะใช้คำไม่ใหญ่ จะมีเลมอนนะฮะที่เชฟจะบีบใส่ลงไปเมนูเปิดต่อมรับรสนะฮะซูชิทูน่านั่นเองนะฮะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มข้อที่2นะครับเราก็จะใช้สาหร่ายแผ่นนะครับหอยปีกนกเรามาตัดคลิปด้านล่างมันออกก่อนนะครับอีกหนึ่ง texture ที่เชฟจะใส่ไปก็คือไข่กุ้งส้มนั่นเองที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวาซาบินะครับเชฟจะป้ายลงไปแค่นิดเดียวข้อที่3เนี่ย เราก็จะวนกลับมาทูน่านั่นเองนะฮะส่วนของอากามิที่เราตัดไปรอบแรก เป็นข้าวที่ผสมกับต้นหอมอ่อนๆนะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้นะฮะวาซาบิข้อที่3เนี่ยนะฮะทานคู่กับโชยุได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเมนูที่4เลยนะฮะใช้สาหร่ายเหมือนกันนะฮะพับครึ่งนะฮะเราก็จะใช้ปูอัด1แท่งไข่หวานเนี่ยเราก็จะมาหั่นไม่เยอะมากครับแพรข้าวประมาณนี้นะฮะแล้วก็ใช้เป็นผักสลัดก็ได้นะฮะ องค์ประกอบที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้นะฮะเราก็จะมาวางนะครับตามนี้ได้เลยมายองเนส จับให้มันเป็นรูปเป็นทรงกลวยกันดีกว่านะครับไข่กุ้งนะครับเชฟจะใส่ตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ texture เข้าไปนิดนึง คอร์สที่5เลยนะครับไข่หวานเราก็จะหั่นหนานิดนึงนะครับ burn นะฮะใช้ไฟไม่ต้องแรงมากโอเคเสร็จแล้วฮะข้อสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวจะมีซุปมิโซะนะครับเอาไว้ล้างคอนั่นเองนะฮะอันนี้เชฟก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมีเต้าหู้นะครับอันนี้สาหร่ายนะครับวากาเมะหอมไทยนะครับที่เชฟเตรียมไว้นะครับก็จะมาซอยบางๆเหมือนกันนะ เสร็จเรียบร้อยครับนะฮะซุปมิโซะญี่ปุ่นนะครับเอาไว้ล้างคอนั่นเองคอร์สที่เชฟบอกไป5คอร์สนี้ทางบ้านลองเอาไปทำตามกันดูนะฮะ